สวัสดีครับ อยู่ช่องสมชายไปไร่ครับ พามาดูเสี่ยฟักครับ บิวครับ บิวจัดเต็ม ปีนี้ จากเจ้าคูโบต้า DC60 ครับ
จำบ่ได้ว่ามันมีปินล็อกบ่อยู่นี่
เกี่ยวข้าว ลองกระสอบ
ถ้าออกลืมจำวะ
ลืมจำแล้วไปที่ไหน
มันจะลืมจำ
ปีนี้บอกว่าจัดเต็มครับ ทำหมดครับรื้อช่วงล่าง
ลืมจำมันอยู่ใน
เปลี่ยนรูเลอร์
บ่คันเอาลืมไปจำมันอยู่ในสมองเนี่ยบ่
บูท
มันจำก็ได้เนาะ
ซีลเซินเปลี่ยนหมดครับ เฮ็ดอย่างนี้ปีเนี่ย
ฮะ
เฮ็ดอย่างนี้
เป็นเรื่อยๆก่อนครับตอน
ชุดเกียร์เนี่ยเรียบรื้อออกหมดแล้ววะ
บ่เอาเฮ็ดเอาปั๊มไปเฮ็ด
อ๋อปีนี้เช็คปั๊มครับ ดูแผ่นเพจ ลายบ่ไอ้ฟักรื้อออก
หลายอยู่
แผ่นเพจลายครับ
มันหัว
อันนี้เอียงเนี่ย
ใช่
อย่างอันเจ้าเฮ็ดอยู่น่ะ
ยังวางอยู่
ไอ้เนี้ยใส่สายพานมาเลย
อ๋อ ปูมูลี่มันนั่นแต่
แม่น
เอามันเป็นอย่างที่ได้ถอดออก
ถอดออกปั๊มออกมาดิ ชุดปั๊มเลย
โอ้ยใส่ขึ้นแต่บ่น่ะ
แม่นใส่ได้บ่เนี่ย
อายุสร้างเชื่อมใจ
โอ้ย
เมื่อมึงเที่ยงคา
สิบ่ได้เอิ้นสร้างศูนย์มาใส่ให้เด้อนี่แม่ตาบ่ดีว่ะ
เพราะมันลงมัน นะ คาเพราะมันลงไม่น็อตเบอร์ 14
ใส่หยังใส่ปีล้อไอ้นั่นน่ะ
เจ้าเขาสุด
ใส่เอียงก็คือเอิ้น
ฮะเออคานี่เพราะมันลงน็อตเลยนะ
ไอ้
เนี่ยก็ผมลงน็อตเบอร์4
ริมติเอิ้นริม
เออใส่ริม
ที่สุดไป
เอาเจลบีป้ายไป
ฮะ
เอาเจลบีป้ายไป
ยอกมาใส่
ป้าย อย่างไรให้มันเหนียวๆน่ะ ให้เหนียวติดตับตัว
ทำไมไม่ใช่
ดูครับ
ครับรวมกัน
ก็ได้ มึงก็เอา
รูเลอร์
ยกก็ได้
เช็คในช่วงล่างครับช่วงเงินช่วงบนช่างมัน เดี๋ยวฟักได้กล่าวไว้
หน้างานเหรอ
เอออันนี้แล้วแค่ยังเนี่ยตา โอ้เชื่อมเลยเชื่อมพอกเลย
ทั้งหมด นี่ครับนี่ ที่หลังเนี่ยก็เห็นว่า อะไรยี่มองที่อย่างเงี้ย นี่มันขาวๆอ่ะนี่เป็นอะไรนั่นน่ะ
ตัวกวกสกรู ไอ้สกรูแนวไหนแนวตั้งใส่ฝัก
อันนี้ มีอะไรนี่เลย
สกรูสองมันบ่เนี่ยสกรูสองแนวตั้งเลยเนาะ ตรงไอ้เป้าไปไอ้เขารีบไปเจอ
ไอ้น้องนี่นะ
โอ้แนวนอน แนวนอนเตะเขาเนี่ยตัวบักอันตุ๊ปูยังไงน่ะ
เยอะอย่างนี้นี่
อ๋อตัวนี้นะครับสกรูสอง
การกินนั่นนะ
เดี๋ยวหูน็อตมันลึงจ้ะ พอกหูน็อตใหม่
แมน
อันนี้ยกตู้2 นิ้วนะครับ แมนบอวะเปิดเบื้องต้นโอ้แมนอีหลี ยกตู้ ใส่เบาครับ ฟันไม่ตัดนะคันนี้ แต่ฟันเหี้ยนหมดแล้ว <laughs>
แล้วนะ
แถวเริ่มเหียนลายแล้วได้ฟักเจ้าน่ะ
ไว้ มา
ฮะ
แถวเริ่มเหียนลายแล้วได้นะครับ
ครับ
เอาลงนั่นตัวนี้ละผ้าตัวนี้
เบิ่งว่าสิใส่ได้บ่พี่น้อง
จังหวะมันก็เป็นจังซี่ว่ะ มันคือบ่เสมอกันว่ะ
เถมกับมันก็
จัน
มันก็เสมอหลายเอาตุ๊ปูฟังนึงแล้วก็ยัดยัดไปแล้วมันก็ตีเข่ามันก็เข้าดอก
เด้
เห็น
ก็ได้
ให้ฟังค้างเข่าเนี่ยมันต่ำกว่า
เนี่ย
อันนี้ เกี่ยวดันใบแต่งนะครับ ต่อใบต่อเกี่ยว
ปีนี้ไอ้สร้างเราจะไม่เฮ็ดให้
หนวดกุ้ง
เดี๋ยวว่า
ขาดเยอะเลยปีนี้
เดี๋ยวสอดแจ้งเลยผมมีทางขอกัน
เป็นว่าสูตรแตงเกี่ยวหอดสอดแจ้งเลยว่าท่านว่า ปีนี้
เขา
ลืมไม่เหมือนเล่นวะเราออกวะ
อะไร
เช็คปั๊มใหม่ครับ รถคันนี้ รถแต่งครับ แต่งยับครับ <laughs> ตัวแรง ลองกระสอบปีนี้
ถ้าบุลุงปีนานี่หาคนมาเอาเลยเด้อ
เจะ จัดแท็กทีมครับปีนี้เสี่ยฟัก สองคันตัวเดียวกัน แต่รถคนละปี ปี53กับ54นี่เท่าแก่ใหม่ครับเท่าแก่ใหม่ตาแอดตาแอด คันนี้เดิมๆครับรถเดิมๆคือยัง
บอกมันชื่อมาใส่ ตัวใดว่า
บอกแล้วสั่งไว้แล้ว อันนี้ซื้อตัว ไอ้สกรูหนึ่งนะครับเราจะปาดทำเป็นสูตรค่อยไม่ เสียไว้นี่ครับ
ตัวก้นมาได้มาเขาดอกว่าเจ๊ตัว
ตัวไหน มันไปหมามันหมาอยู่แต่มันแตกไปแล้วที่เอาอยู่บ่ พลาสติกเสียบสภาพแล้ว นี่ก็เช็คลูกปืน น่าจะไม่มีอะไรเยอะครับ อันนี้เช็ครูเลือดตัวล่าง ทอนบนคันนี้น่าจะ ไม่ได้ทำอะไรเยอะ แต่ว่ายกตู้อีกก็ดีได้ฟักคันเนี่ยคือที่เบาดีแท้
ไอ้บ่มีเวลาแล้ว
เอาก็หาเวลา
ไม่จะไปกุ้มปลูกมันอยู่ดิ
งานเยอะครับเท่าแก่ฟัก คนรอเป็นล้านครับ บ้านหนองทะเลา งานดีครับงานดี แต่ว่า เงินจ่ายที่หลัง
เงินงานดี
งานเดือนเงินดี เข้าป่ะ
เข้าอยู่ครับ
อย่างที่ว่าเข้าสุดเนี่ย
จีนแม่
ทีนี้คาดเป้าหมายเสียฟักว่าคันละ300 ไร่ครับ จัดเต็ม
มือนึง10 ไร่พอ
ขอวันละ20 ไร่โอ้วันละ10 ไร่
สองคันน่ะ
สองคัน300 ไร่แต่
มือนึง10 ไร่สองคันน่ะ
<laughs> เจ้
คูณ20ก็ไป
อืม
200 ไร่
โอ้เชิญเชิญโอ้เนาะ
โอ้ก็เดี๋ยวขี้ไล่พอดู เอาขี้ไล่ไปนั่นคือบ่เอามือเกี่ยวเอารถ <laughs> ให้เกี่ยวหน่อยปะนั่น
ฝึกคนงานใหม่เลยคนงานไม่ใช่คนใหม่เหมือนเนาะ
คนใหม่คนเก่าไม่เกี่ยวหรอก
เขาคาดหวังไม่ได้หรอกทีมใหม่
ว่าพูดอะไรวะ เอาครับ เดี๋ยวมาถ่ายแล้วไหมครับ อัปเดตเป็นระยะเวลา